สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของลี่สาวลาวล้องชานอีกแล้วเด้อซึ่งคลิปนี้กะน้องลี่กะจะมาเปิดตูน้องสาวเนาะกะดังที่เห็นอยู่ในปกคลิปหรือว่าชื่อคลิปนั่นเองเนาะกะน้องลี่น้องลี่มีที่จริงมีน้องลี่บ่มีน้องสาวโดยตรงเลยเนาะบ่มีน้องสาวแบบน้องสาวคิงคิงนี่นะบ่มีเนาะเป็นเพราะว่าน้องลี่เป็นลูกสาวลาดิเนาะแล้วกะแต่ว่าน้องลี่หันมีน้องสาวแบบอ่าเฮาลมกันแบบพี่น้องอะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็จะมาเปิดโตน้องสาวนะคะก็คือน้องลี่มีน้องสาวอยู่ไทยคนหนึ่งเนาะกะซึ่งเฮากะหากกะฮู้จักกันได้โอ้ถือว่าดนดนเติบแล้วเนาะแล้วก็ลมกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะก็ถือว่าลมกันได้ดีเนาะทุกคนลมกันถือว่าเข้าคอกันดีเนาะกะน้องลี่อ่าน้องผู้นี้เราเราเป็นทีแรกเราเป็น เอฟ ซี น้องลี่เนาะเราเราติดตามน้องลี่มากะมักคอมเมนต์อยู่เนาะแล้วทีนี้น้องลี่กะบุจื้อเนาะว่าน้องลี่เป็นคนขอเป็นเพื่อนเราเพื่อนเฟซนะหรือว่าเราเป็นขอขอเป็นเพื่อนน้องลี่เนาะก็คืออ่าแต่ทักไปก่อนนี้น้องลี่เป็นคนทักไปก่อนเนาะคือน้องลี่ทักไปแล้วก็เฮาก็พากันลมกันเนาะลมนั่นลมนี่กันแล้วก็เออถือว่าเข้าคอกันได้ดีเนาะแล้วก็แล้วก็พากันตกลงเป็นเป็นอ่าพี่น้องกันนะวันนี้น้องลี่จะมาโทรโทรลมน้องเราเนาะเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงน้องก็มีน่าจะมีคนคุยแล้วนะเดี๋ยวจังน้อยน้องลี่จะโทรไปเลยเนาะซึ่งเมื่อกี้นี้น้องลี่ได้อ่าอุ้ย <laughs> มาเดี๋ยวน้องลี่จะโทรลมเลยเนาะนี่นี่คือข้อความที่เราทักคุยกันนะคะก็เยอะอยู่นะมาเดี๋ยวจะเริ่มโทรเลยเนาะขอขอโทรเป็นแบบเสียงเด้อทุกคนบ่เป็นวิดีโอเนาะมื้อนั้นเราน้องซื่อน้องกิฟเนาะนี่ <laughs> รับแล้วฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยทำไมถึงพูดครับ
เป็นกระเทยครับ
<laughs> อย่าบอกนะ
อยากเป็นผู้หญิง
อ๋อน้องเป็นผู้หญิงนะคะถ้าพูดลาวเนี่ยเข้าใจไหม
บางคำ
บางคำ อ่ะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกับกล้องก่อน
แนะนำว่าอะไรอะ
เอาก็แนะนำแบบชื่ออะไร
สวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อเล่น
ทั้งสองเลย
<laughs> อ่ะก็ได้ เอาเลยบอก
ใช่
สวสวัสดีครับ เราชื่อกิฟชื่อจริงวัลภากินสุคน
อ๋อ ชื่อน้องกิฟนะคะ เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ชั้นม สี่
อ๋อมสี่อายุกี่ปี
สิบห้าจะสิบหกปีแล้ว
อ๋อ เป็นน้องสาวนะคะ มีแฟนยังเนี่ย
มีเมียแล้วครับ
<laughs> เอาเมีย มีเมียแล้วใช่ไหม เมียจะไม่ด่าเหรอเนี่ย
ไม่ด่าหรอก
อยู่กับใคร
อยู่กับแม่น้อง ยาย
อ๋อ มีพี่น้องกี่คน
นับไม่ถ้วน
<laughs> นี่นี่เป็นครั้งแรกที่เราโทรคุยกันนะคะ ปกติเราจะแบบ อ่า ภาษาไทยเรียกอะไรแซดใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อแซดคุยกันนะคะ เขิน
เขิน
แหนว่าละ <laughs> เขิน เขินใช่ไหม
เขิน
ถ้าจะลองพูดพูดลาวด้วยนะเนี่ยเขาจะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจ เดี๋ยวจะลองคุยเป็นภาษาลาวนะ ถ้าน้องพูดภาษาลาวเป็นไหม
ไม่ค่อย
อ๋อ ไม่ค่อย ถ้าฟังนี่คือฟังออกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับ กินกับข้าว
กินกับข้าว <laughs> กินข้าวกับข้าวใช่ไหม
ใช่
เขินหรือเปล่าหรือว่าอะไร ทำไมไม่เห็นคุยเก่งเหมือนในแชทเลย
ก็บอกว่าเขินโต๊ะ
ไม่ต้องเขิน
กินข้าวยังครับ
กินแล้ว ทำไมทำไมถึงชอบพูดครับ
จ้ะ
ไม่พูดค่ะอะไรแบบผู้หญิง
ก็มันติดปาก
อ๋อ ช่วงนี้ได้เรียนไหมหรือว่าเรียนพิเศษเออเอ้ยไม่ใช่หรือว่าอ่าเรียนอะไรเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่เรียนออนไลน์งานค้างมันแต่ภูเขา
โอ้ <laughs> เป็นคนตลกนะเนี่ย อีกนานไหมจะได้ไปโรงเรียนหรือว่าไม่ได้ไปเลยเพราะโควิด
โอ้ย ไม่ไป
ตอนนี้คือเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนของไทยเรียกว่าอะไรอยู่ภาคไหนเหรอหรือว่าอะไร
อีสานอีสานอะไร
อ๋อเป็นคนอีสานเหรอ
อีสาน
อ๋อ แล้วพูดภาษาอีสานได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อย
อ๋อ เขินเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่เคยคุยกับสาวสาวทางประเทศไทยเลยเพิ่งคุยครั้งแรกนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงสิ ถ้าโทรคุยเรื่อยๆจะว่าอะไรไหมเนี่ย
ไม่ว่า
เหมือนคนมาจีบกันเลย ไม่ใช่พี่น้องแล้วมั้ง
<laughs> เกิน
ถ้ามีโอกาสอยากมาเที่ยวลาวไหม
อยากไป
อยากไปเที่ยวไหนสุด
ที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าอยากไปประเทศลาว
อ๋อ เคยเคยแบบฟังเพลงลาวอะไรแบบนี้ไหม
เคย
ชอบเพลงไหนที่สุด
ปากเซมีคำตอบ
ฮะเพลงอะไรนะปากเซมีคำตอบ
ใช่
โอ
เคย้ฟังปะเนี่ย
ไม่ไม่เคย <laughs> ปกติฟังแต่เพลงไทยถ้าพูดเพลงลาวมาเนี่ยเกือบจะไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ้าวคนลาวปะเนี่ย
ไม่รู้สิเห็นเห็นแบบ คนทักเยอะว่าเป็นคนลาวจริงไหมอะไรแบบนี้อะ เป็นคนลาวจริงๆแต่แบบ ชอบเพลง แบบเพลงไทย ชอบอะไรที่แบบเออโตมาก็ก็ดูแต่ทีวีไทยฟังเพลงไทยอะไรแบบนี้ถ้าไม่ดูทีวีคงพูดไทยไม่ได้แบบนี้นะ
อ๋อ ดูเยอะๆน่าจะได้พูดไทยได้
ดูทุกวัน
เงียบ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
อ้าว ถ้างั้นหนูหนูขอถามพี่หน่อย
โอเค
พี่อยากมาประเทศไทยไหม ถ้าอยากมาพี่จะไปที่ไหน
อยากไปคือความฝันอันสูงสุดเลยนะตอนนี้ แต่ถ้าได้ไปนะก็อันดับแรกๆก็อยากไปแบบ อืม อยากไปหนองคาย อยากไปหนองคายก่อนนะถ้า อันนี้คือแบบ มันใกล้กับลาวที่สุดใช่ไหมใช่ไหมหนองคายใกล้กับลาวสุดใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปที่สุดก็คืออยากไปกรุงเทพ
ไม่มาสุรินทร์เหรอ มีช้างนะ
อ๋ออยากไปอยากไปหมดเลยนะ แต่ไม่รู้เพราะว่าไม่รู้อ่าว่าที่ไหนมีอะไรบ้างไม่ได้ศึกษาแบบแบบจริงจังถ้าจะไปก็จะศึกษาจริงจังถ้าได้ไปที่ไทยก็จะไปบ้านน้องกิฟอันดับแรกเลย
โอ้
จะต้อนรับไหมเนี่ย
ยินดีเสมอ
แล้วก็อยากไปเชียงใหม่อะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบอ่าใส่ชุดคนบนดอยอยากไปรู้วิถีชีวิตอะไรแบบนี้จะแตกต่างจากลาวไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดนะเราคงได้เจอหน้ากันเร็วกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว อยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียวมามาบ้านหลังเก่าแม่บอกให้มามาเลี้ยงควาย
อ๋อ ไปช่วยเลี้ยงไหม
มาสิอยู่อยู่อยู่สุรินทร์ใช่ไหม
ไม่มีเลย ใช่ อำเภอสีขอบ้านอาศี
โอ้ไม่รู้เลยอยู่อยู่ภาคไหนของไทยอยู่ภาคกลางเหรอหรืออะไรภาคใต้
อีสาน อีสานแหละ
โออีสานอยู่แถวนั้นเขาทำอะไรเป็นอาชีพส่วนส่วนใหญ่
ทำอะไรเหรอ ถ้าแถวภาคน้องนะ เอ้ย ถ้าแถวจังหวัดน้องนะ ก็ ก็ ก็เห็นแบบถักผ้าไหม
โอ้ผ้าไหมแบบไหนเหมือนผ้าไหมลาวไหม
ไม่รู้
อืม
มีอะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรจะคุยแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวจะ เอาเมื่อกี้เน็ตเน็ตหลุด
เนี่ย
เคยคุยกับแบบ อ่า คนลาวอะไรแบบนี้ไหม สัญญาณตัด
เรา เน็ตปี
ฮะ อะไรนะ
เน็ตไม่อำนวย
ได้ยินไหม
เน็ตไม่อำนวยแล้วเหรอ
เคยคุยแบบกับคนลาวอะไรแบบนี้ไหม
เคย
อ๋อ แล้วเคยพูดลาวไหมเนี่ย
ก็คุยกับพี่ดิ
ไม่ นอกจากพี่
เคยบางคำ <laughs> มีเยอะแยะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพี่ไปไปดูควายก่อนนะ เมื่อกี้แม่แม่โทรมา ก็เลยแบบเน็ตหลุดไป เดี๋ยวมีโอกาสหน้าพี่โทรไปอีกนะ
โอเค
โอ
ครับ
โอเค
บาย
บายค่ะ
เจอเจอกันในคลิปมั้ง
<laughs> โอเค เดี๋ยวเจอตัวเองในคลิปนะ
<laughs>
<laughs>
อ้าว <laughs> ครับ
โอเค บาย
บ๊ายบาย
นี่นะคะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะ คือน้องน้องลี่กาได้แบบลมนี่เป็นครั้งแรกเนาะที่น้องลี่ได้โทรลมกับน้องเนาะการที่ผ่านมาเขาก็มีแต่แชทลมกันเนาะทุกคนกะโทรลมกันเทื่อแรกเนาะเทื่อนี้กะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ทุกคนก็คือการอ่าน้องลี่ก็เป็นแบบเอื้อยอายุหลายกว่าน้องเนาะน้องกะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าน้องลี่ก็เลยว่าเออเป็นเอื้อยน้องกันเนาะกะน้องกะน่าฮักหลายเนาะทุกคนก็ดังที่เห็นอยู่ในคลิปนั่นเลยเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อมื้อนี้เมื่อกี้นี่แม่บางโทรมาเนาะพอดีแบบแม่บางโทรมาแล้วเน็ตตัดเนาะตอนที่ลมกับน้องอยู่นะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลี่สาวลาวล้องชานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเค เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายแล้วก็อ่ะเดี๋ยวขอน้องลี่ขอแนะนำน้องอีกเทื่อนึงเนาะก็คือน้องชื่อลินเป็นชื่อน้องกิฟเนาะอายุสิบหกปีเฮาฮู้จักกันกะโดนเติบแล้วเนาะกะน้องกะเรียนอยู่ อ่า เมื่อกี้นี้น้องได้บอกบอกว่าเรียนอยู่มใดมใดเนาะมน่าจะมสี่มห้านี่แหละเนาะ ประมาณนั้นเนาะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ว่าเนาะอยากให้น้องลี่โทรคุยกับน้องอีกบ่เนาะก็คือน้องลี่เว้าลาวน้องก็เข้าใจเนาะแต่ว่าอยากคุยเป็นภาษาไทย อยากฝึกอยากฝึกพูดไทยกับน้องนะคะ โอเคบ๊ายบาย